การบ้านวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับผม วันที่สี่วันจันทร์ที่สี่ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง วิชาคณิตศาสตร์นะจ๊ะ อีหยังน้อจังคอย สามร้อยเก้าสิบเก้าบวกกับสองร้อยห้าสิบสอง สามร้อยเก้าสิบเก้าบวกสองร้อยห้าสิบสองนี่ไม่เห็นตรงนี้วงมาวงเล็บตรงนี้
แม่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ไม่หนูต้องมาวงเล็บตรงนี้ถูกแล้ว เหมือนตัวอย่าง
คืออย่าง
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจแม่เข้าใจแต่หนูเข้าใจไหม เอาเร็วๆมันเนี่ยแต่
มันเป็นยังไง
เออหนูมาทำตรงแบบนี้ก่อนนี่มาวงเล็บเข้าไปเอาสามเก้าเก้า
เออ
สามเก้าเก้าลงไปเขียนลงไปสามเก้าเก้า สามเก้าเก้า ไม่เขียนย้ำกัน
ไปแปล
บวก สองร้อยห้าสิบสอง เก้าบวกสองเป็นเท่าไหร่ เก้าบวกสอง เขียนลงไป มีอยู่เก้าบวกไปอีกสองเป็นเท่าไหร่
เอะเอะ
ฮะ
เอะเอะ
เขียนดีๆเว้าดีๆพาทำงาน
สิบเอ็ด
เขียนลงไปสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง
และ ฮะ
เอาไว้ในใจก่อนนะใส่หนึ่ง
สนุก
ใส่หนึ่งตรงช่องนี้ ตรงช่องว่างอ่าแล้วก็ทดหนึ่งตรงเลขเก้า โอเค แล้วก็เก้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่
เก้า
เก้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่
เก้า
โอ้ขั้นหัว
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบสี่บวกหนึ่งเป็นบวกหนึ่งกับตัวทดเป็นเท่าไหร่
สิบห้า
ใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าตรงนี้นะตรงช่องว่างอ่ะ เออแล้วก็ทดหนึ่งตรงเลขสาม โอเค
หนึ
สามบวก่สองเป็นเท่าไหร่ครับ
ง สามหนึ่งสาม
ขยับมานี่
สาม
สามบวกสองเป็นเท่าไหร่
สามสาม
เว้าดีๆเว้าดีๆเหตุการณ์บ้านให้มันเข้าใจ
สี่ ห้า ห้า
เขียนลงไปบวกตัวทดหรือยัง
หก
เขียนลงไปอันนี้คือคำตอบหกร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
หนึ่ง
นี่แหละคำคำตอบที่อยู่ในช่องว่าง
ไม่ มันเป็นหน้าบ้าน
พัดถ้าพูดแบบนี้หนูจะเป็นแบบนี้นะ
ในเด็ก ในแค่
ถ้าหนูพูดไม่ชัดหนูก็จะพูดไม่ชัดนะถ้าหนูพูดติดอ่างหนูก็จะพูดติดอ่าง
ไม่ได้ติดตาม
เอาเร็วๆเวลาทำการบ้านอย่าเล่น แล้วทีนี้ไปทำวงเล็บข้อที่สาม
โอ้
เห็นวงเล็บข้อที่สามพัด
เออ
เจ็ดร้อยแปดสิบสี่บวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบสองพัดเขียนดี
โอ้ยคนคันดัก
ๆว้า มันสักขั้นด่าขั้นกดนี่ยังเฮ็ดดีๆฟ้าวๆเฮ็ดมันการบ้านนะสิได้เฮ็ดแนวอื่นอีกภาษาไทยอีกบ่แม่นบ่
เอออืมจุดดอก อะไรแล้ว
เออ อันนี้เริ่มยากขึ้นแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นการหารในบาดนี้มันสิยากขึ้นเรื่อยๆเด้ปสองเนี่ยเด้มันบ่แม่นอยู่ปหนึ่งอนุบาลเด้
บิลลาตาติยาอาเออาอูอาอาอา
ที่จริงเนี่ยเธอน่าจะดูโจทย์คุณครูแล้วเธอน่าจะทำได้ วงเล็บปิดด้วย
เจ็ดทำไม
วงเล็บปิดด้วยสองอันเล่ย
แม เออว่ะ
เออว่ะ เมื่อยแฮงมื้อนี้เลยเหนื่อยลงมาแต่ขายของอยู่บ่ได้นั่งแอนหลังเลย เธอก็มาให้สอนการบ้าน
แม่แอนแล้วกัน
แอนน้อยเดียวบ่พอสองนาทีอ้าวมา
เฮ้ยทุกคนเห็นบอเขาแอนแล้ว
แอนแล้วก็แอนแล้ว เอาเร็วๆ แม่ไม่ใช่เขา เขาอะไรของเธอ เร็ว เอานี่บวกตีละบวกตัวท้ายนะแปดหรือยังเนี่ยสองหรือยังนี่สี่บ่
อี
สี่บวกสองไม่เท่าไหร่สี่บวกสองไม่เท่าไหร่พัดทำดีๆสี่บวกสองไม่เท่าไหร่นะพัดเอาชัดเจน
หก
เออเขียนลงไปในช่องว่างแปดบวกเท่าไหร่นี่ห้าบ่แปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่มีอยู่แปดบวกไปอีกห้า
สิบสาม
สิบสามใส่สามทดหนึ่งคุณนะทดหนึ่งตรงเลขเจ็ด
วิลาตติยะอาไออาอูอาอา
อืม เจ็ดบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
แปด
บวกตัวทดเป็นเท่าไหร่
เก้า
เขียนลงไปของจำนี่ง่ายปันปอกกล้วยก็ยังให้แม่มาบอกอยู่เอาวงเล็บเร็วๆพัดอย่ามัวแต่เล่นวงเล็บ
เยี่ยม
เปิดหกร้อยห้าสิบแปดเออหกร้อยห้าสิบสี่บวกกับสองร้อยแปดบวกสองร้อยแปดแล้วก็วงเล็บปิดสองศูนย์แปดโอเคอ่าห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่
ห้า
ห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยวว่ามันแปดบวกห้า
ห้าบวกแปดเพราะว่ามันเป็นตัวตั้ง
มีอยู่ห้า
บวกไปอีกแปด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เก่งมากใส่สามทดอะไรไหม
หนึ่ง
ทดหนึ่งตรงไหน
ตรงไหน
ตรงเลขอะไรทดหนึ่งตรงเลขห้าเขียนลงไปเมื่อกี้ได้เท่าไหร่
ห้า สิบสาม
ห้าบวกศูนย์เป็นเท่าไหร่
ห้า
ห้าบวกศูนย์เป็นเท่าไหร่
ห้า
บวกกับตัวทดเป็นเท่าไหร่
ห้า
ห้าบวกศูนย์เป็นเท่าไหร่
ห้า
บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นเท่าไหร่
หก
อ่าเขียนลงไป หกบวกสองเป็นเท่าไหร่ หกบวกสองพาร์ทดูนี่ ดูนี่
แปด
นับหรือยัง
แปด
เอาแปดกับแปดสัน ถ้าพัดไม่ตั้งใจพัดก็จะไม่เข้าใจ
แม่ แม่หกบวกสองเนาะมีอยู่มีอยู่หก
อืม อืม
บวกบวกไปกับสอง
อืม
หกเจ็ดแปด
โอ้เก่ง สมองไวนี่หว่า เอาเร็วทำกับสันทำเองคนเดียวเลย แม่เซลเลยบบอก
บวก
ดีไหม
เนี่ย
<laughs> เอาเร็วๆวงเล็บเปิด
เปิดเปิดดาวก็ได้
สามร้อยเก้าสิบสี่ใช่ไหมนี่
แมน
เขียนดีๆหน่อยพาตัวเลขยังกับฟ้าบ้านเว้ยหมอนี่
สาม ร้อยเก้าหก บวกสามสามหนึ่ง
อ่า หนึ่งบวกสี่เป็นเท่าไหร่
หนึ่ง
สี่บวกหนึ่งอ่ะ สี่บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
มีสี่
สี่บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่เป็นห้าเขียนลงไป
ห้า ห้า
เก้าบวกกับสามเป็นเท่าไหร่ เก้าบวกสาม
สิบสาม
พัด สิบสาม สิบสามใช่ไหม เก้าบวกสามนี่นะเป็นสิบสาม มันเป็นอะไร เครื่องมันร้อนเหรอ
แน่แน่แน่
อืม
นี่นี่มีอยู่เก้ามีอยู่เก้า
อืม
บวกกับสาม
อืม
บวกกับสามเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
อืม น่ะใช่ไหม
สิบเออสิบผิดผิด
เพิ่นว่าแต่เพิ่นถือติเนาะ เพิ่นก็ว่าแต่เพิ่นถือติเนาะทำไมมันถึงดับไปวะไม่เข้าใจอะ อะไรที่เก็บเต็มใกล้เต็ม โอ้เข้าใจแล้วไม่เป็นไร
ที่เก็บข้อมูลใกล้เต็ม
อืม เครื่องมันน่าจะเต็ม อ่ะทำของเราดีกว่า ถึงไหนแล้วครับ
หนึ่งสอง
สามร้อยเก้าสิบสี่บวกสามร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็สามบวกกับสามเป็น
สาม
บวกตัวทดหรือยัง
เฮ้ย เนี่ยสอง
บวกหืม
เนี่ยเนี่ยขอเนี่ยบวกตัวใด
เยี่ยเก้าบวกสามเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อืม ทดตรงไหนอ่ะ
ทดตรงเลขสามสิครับ อืม แล้วทีนี้
หกเจ็ด
อ่า เขียนลงไป อู้ สมองไวเว้ย ข้อที่หก วงเล็บเปิดหรือยัง วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิด
ยัง
อืม ห้าร้อยสิบเก้าบวกกับสี่ร้อยหกสิบสามใช่ไหม ห้าร้อยสิบเก้าบวกสี่ร้อยหกสิบสาม ดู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 
เสร็จ
ข้อต่อไป เดี๋ยวแม่ดูทำไมมันเป็นอะไรของมันเนี่ย เป็นอะไรอ่ะดูดูของหนู เอ่อ เก้าบวกสามเป็นเท่าไหร่พัดเธอทำได้อยู่นะเธอน่าจะทำเองได้นะ เก้าบวกสาม
สิบสอง
เขียนลงไป
สิบสองทด
สิบสอง สิบสองใส่อะไรใส่สองทดอะไร
หนึ่ง
แล้วทีนี้ แล้วตัวที่สองล่ะหลักหน่วยอ่ะหลักหน่วย
หนึ่งทดหก
อืม
หนึ่งทดหก
หนึ่งบวกหกเป็นเท่าไหร่
ฮะหนึ่งบวก
เออ หนึ่งบวกหกหนึ่งมีอยู่หนึ่งบวกกับหก
หนึ่ง
เลขเธอก็ไล่ตาแม่ตารางมันเป็นสี่เหลี่ยมหน่อยๆแล้วก็สี่เหลี่ยม <laughs> อันไล่ตาแม่ โอ้ย
เจ็ด
บวกตัวทดเต
แปด
เขียนลงไป ห้าบวกกับสี่เป็นเท่าไหร่ ห้าบวกสี่ มีไม่อันมีมืออยู่ก็ใส่มือเป็นประโยชน์เขียนลงไปมีตัวทดไหม
เก้า มา
แม่นบ่
มี สิบ
เขียนเขียนเขียน
เขียนสิบเหรอ
เขียน เขียนสิบตัว ถ้ามันมีตัวทดก็เขียนสิบ หนึ่งศูนย์อ่ะ
หนึ่งพันเลยนะ
อุ้ย เลขหนึ่งมันไม่เห็นต้องทำให้มันเห็นคุณครูจะได้รู้
แม่เดี๋ยวหนึ่งพันเลยนะ
เดี๋ยวมันแมนบ่เบิ่งให้แม่เบิ่งอ่ะ
เป็นพันเลยนะ เป็นพันเลยนะ
เดี๋ยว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 อย่าฝ่าใจเย็น หกบวกกับ เอ๊ะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด ห้าบวกสี่เป็นเก้าเป็นเก้าเองนะ
เก้า
บวกกับตัวเป็นแปดเป็นเก้านะเก้าร้อยแปดสิบสองไม่มีสิบ เขียนให้มันงามๆเนี่ยเถอะเว้ยหนังสือหนังหาตั้งใจเรียนเถอะเบิ่งเบิ่งพาทำดีๆห่วยเวลาเรียนอย่าเล่นถ้าเล่นบ่ต้องมาเฮ็ดนำแม่เด้แม่บ่ชอบคนเรียนนำเล่นนำแหม
อะไร
เดี๋ยวถ้าดินสอหักในก็ได้หาเงินซื้ออีกได้บัดน่ะ ห่วย
ไอ้สามมันไม่เป็นสี่พัน
มีจักกะสร้างฮู้จักประหยัด เอาเร็วๆทำวงเล็บเปิดวงเล็บปิดเร็วๆ
เปิดแล้วปิดแล้ว
เลขสามหรือเลขแปดนี่
เอกฟาร์ม
เลขนี่ล่ะ
เอกฟาร์ม
เอาเขียนโจทย์ลงไปเลยแล้วก็มาบวก
เอ้า
อ้าวถ้าบวกได้แล้วก็ใส่ลงไปในช่องว่าง
บวกบ่เป็น
ไม่เป็นก็แล้วแต่เธอแล้วแต่นี้เพราะว่าแม่สอนเธอเยอะแล้วเหลืออีกแค่สามข้อสี่ข้อเธอทำเองเดี๋ยวแม่จะไม่สอน
ฟอเนี่ ย อื
ถ้าหนูไม่
ม
อุ้ยยุ่งถ้าหนูไม่ตั้งใจแม่จะไม่สอนเอาเร็วๆ
อืม
เจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่ เจ็ดบวกสอง
อืม เก้า
เขียนลงไป ห้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ ห้าบวกเก้า
สิบสี่
ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่ใส่อะไรเป็นตัวทด
ใส่สี่
สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง
ใส่สี่ทุนหนึ่ง
ก็สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งสิ ทดตรงนั้นน่ะ ทดตรงเลข เออ เลขสามตี สามบวกสามเป็นเท่าไหร่
หก
หกบวกตัวทดเป็นเท่าไหร่เขียนลงไป
เจ็ด
ของง่ายๆ แต่อย่างนี้มาบอกมาสอน เอาเร็วๆวงเล็บเปิดวงเล็บปิดรีบๆทำการบ้านอ่ะ มันจะค่ำแล้วนี่ เหลืออีกตรงว่าภาษาไทยเหมือนเด้อ
ภาษาไทยหนูเฮ็ดแล้ว
เอาแล้วเราบอกเอาเนี่ยเขียนฟ้าวๆตีละฟ้าวๆตีละเฮ็ดโจทย์ลงไป ตีโจทย์ลงไปแล้วก็ฟ้าวตอบ เลขอีหยังก็บ่ฮู้ อุ้มมุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ เขียนการบ้านบ่ตั้งใจเขียนบ่มีความสามารถ
โอ้ยคิดว่าตัวเองมีความ
ที่สุดของที่สุดเลยแหละความสามารถแม่ไม่ต้องมาเถียง
เหรอ เหรอ
มีใครเก่งกว่าแม่ไหมในบ้านเนี้ย ครบวงจรเลยนะ งานบ้านงานเรือนงานหาเงินหาข้ามเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า หนูเฮ็ดได้เหมือนแม่ไหม เหมือนแม่ไหม หนูทำได้เหมือนแม่ไหม เธอก็ทำไม่ได้ แม้แต่ตัวเองเธอยังทำไม่ได้
อ้าวแล้วแล้วหนึ่งร้อยบวกสี่สิบบาท
หนึ่งร้อยบวกสี่สิบก็ร้อยสี่สิบตีเนาะ เร็วๆบ่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องถ้าเปลี่ยนเรื่องไม่สอนแล้วเก็บ
ร้อย ร้อยสี่สิบบวกสามสิบ
เปลี่ยนเรื่องคือไม่เก็บ ไม่เก็บก็จะเก็บเองแม่จะเศร้าเหตุละรีบๆทำเหลือสองข้อ พาร์ทจะทำไหม จะทำหรือไม่ ทำก็รีบทำ อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง เวลาทำการบ้านไม่ต้องเอาเรื่องอื่นมาใส่ รีบทำ มานั่งดีดนิ้วตีนิ้วอยู่ โอ้ย บ่ได้เรื่องเลยแต่ละมื้อแต่ละเว็น